อีอา
พ่อเฒ่าอ้าง
พวกเราอ้าง
คนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า
โอ้ เขาให้ให้ยังแม่นเลยนี่
ก็เคยเคยถูก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลตอนนี้เราอยู่กับศาลตาปู่บ้านเพิ่มเหมือนเช่นเดิมครับแต่วันนี้มี สิ่งที่ชาวบ้านรอกันมาทั้งปีก็เพื่อรอเลขจากตาอ้างซึ่งพูดไม่ชัดคนนี้นะครับ เคยให้ถูกมาหลายงวดติดแล้วมาดูซิว่างวดนี้ตาอ้างคนเลี้ยงช้างจะให้เลขตัวไหนเราไปฟังนะครับ
อี
สี่เก้า
อา อีอา อือ อีอา อีอาอีอา อีหูอี อางออา
เอ
อี
อ
อา
สี่ห้า
อีงามอุ อาอุอา
ของเราเอง ใครเนาะนี่ ใครมานี่
พ่อเฒ่าอ้าง
พวกเราอ้าง
คนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า
โอ้
คนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าพ่อเฒ่าคง
ครับให้มาห้าสี่บอกกี้เนี่ย
สี่ห้า
สี่ห้า
ไม่ยังอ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 อกเอา แอกออกเอาเอา อีอัง ไอ้ไอ้งอี อาอีออกอา เอ็งอืออีอาโอออกอาอาอัง เอ็งอังอังอังเอวอัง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 
เนี่ยโอ้
อีหู
สี่ห้า
อีหัวอ
ให้เบอร์แม่นีมาก
อังหัวอา
ห้า
อีอา
สี่ห้า
อีอา เออ อัง อ่ะ อีอา อาแอด อา อา หวายอะไรเนี่ย
ปลา
เออ อีอา แอด
เฮ้ สี่ห้าแปด
อ่างเอออ่างอ่ะคนอย่างอ่างอย่างอ่างให้เอาองค์เด้อ หวางเลยเออ อกอ่ะเออวังเอาองค์ให้เอาอีอาอีอาอีอาเออ
สี่ห้าสี่ห้าเด้อ
เออ โอ้ย
ให้เขาให้
ไม่กลัว
ให้ยังแม่นเลยนี่
ก็เคยเคยถูก
อู
งู
อยู่เคยได้อยู่
อีไอเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวออง ออนเอียงเอาอีไอ อูอากับเอียงหัวอู แล้วไม่เอ้ยเอียงอีอู
หีหมู เรียกแต่หัวหมูไม่เรียกหีหมู
เอาโอนโอนเด้อ
สี่ เอาต้นๆเลย
เอาอีอูโอนโอนเด้อ โอนอีอูโอนโอนอินอีอูใหญ่อ่างละ
<laughs>
เออไวไวเอออุกายมานี่
สาธุสาธุ
ไอไวไวไวจุกอูอุกน ฮีก็อีอ่างก็อา
สี่ห้าแปด
เอ อ เอออ่างอี เอออีอาไอ อาอาอี
ปานิน
แอ
แปดอืม
เออ เออ
<laughs>
ว่าเลย เออ
เหนื่อย
อีอีเหงาอีเหงาอีเหงา
นี่เรา สี่ห้าแปด
อีเหงาเองเลย อังอีเหงาเองเลย เอาเองเอาหัวใจมึง อองเอ็นอีอยังอีอัง เออองอังอืออาอัมแออือนออืออีอัง ออยอาอักเอือนโอเอือนงอเอือนยังจะไม่มี โอนแอนโอนหาโอนเอ็นแอนอไอ แอนเอาเอาอแอนอันไอ อีแอนองไอเอาอไอ ไอ ต้ององงงเอาแก้วหัวพี่ ต้องององเอาแก้วหัวพี่ อาอตั้งปี ไอ ไอเออ เอาอย่างนะ
<laughs>
เออ เออไอ้อันเอ อีเอ อัดไอ
โอเคหัดใหม่ เดี๋ยวเราไปสรุปเลขให้ดูก่อนเด้อ
อองเมื่อไอ้ เหงา
นี่คือเลขของผีตาอั้งให้มาเขาบอกว่า
เหงา เอา เอาเองเอา
ให้เลขแม่นมากๆนะครับสี่ห้าสี่ห้าแปด
อ่าอังยำมือ
สี่ห้าสี่ห้าแปดเด้อเด้องวดนี้
อำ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 มือ อ่างงำอำอำมือ ไอ้ไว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  องเงอ ไอ้ไวไว ไว ไว องเงอ อย่าอย่าไวไวเออ
สรุปเน้นอีกทีครับเน้นที่สี่ห้านะครับผีตาอั้ง
ลูกหลานเอ้ยปะเทาแล้วกับปุ๋ยเลยลูกเด้อ
ซึ่งเป็นคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าสมัยก่อนนะให้แม่นเหมือนกันนั่นครับ
ปีนี่ เออ
ถามจากชาวบ้านแล้วว่า
ลมเดือนก็บ่ไม่แรงลูกลูก
ให้แม่นนะครับ
เออที่นี่ปีนี่ฝนก็จะดีฝนตกแต่หัวปีเลยลูก
อ่ะนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะ
เออแรงเดือนเดียวจะเดือนแปด
เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอออยู่ที่ศาล
เออ เดือนอื่นก็ฝนหนีป่าดีลูกปีนี่นาอะไร ก็ทำแต่หัวเป่าหัวปีเลยลูกเด้อเราจะเอาไม่ทัน ฝนก็จะตกปีนี้นะได้ต่างเก่าส่วนเสียส่วนเดียวลูกเออทำไรทำนาก็พากันทำแต่หัวปีนาโขกโขกยังคอยจักเดือนเจ็ด นาส่งก็เดือนหกเดือนห้านี่ก็เอาเลยเด้อลูกเด้อ ลูกหลานเอ้ยให้อยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคนจะหนีต่อไป จะรู้อดรู้อยากจะรู้อยากรู้จนทำไรทำนาใครทำหน่อยก็ให้ได้หลาย
นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ฝากทาง ช่อง เพจพี่ออลูกอีสานไว้ด้วยแล้วก็ช่อง YouTube ทางรัชนี ชาแนลเพื่อไม่พลาด งานเลี้ยงตะปูแล้วก็เลข ประจำศาลตะปูนะครับจะได้เลขไหนกันบ้างก็ขอบท่านโชคดีสวัสดีครับ